ในหนึ่งกล่องจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ ไม้พาย ฝาหม้อนะครับ สายไฟ สกอตไบรท์และตัวหม้อนะครับสำหรับตัวหม้อนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับสูงอยู่ที่ สิบห้าเซนติเมตรนะครับหม้อตัวนี้ความจุอยู่ที่ สอง ลิตรเลยนะครับสามารถปรับอุณหภูมิได้ สอง ระดับนะครับรูเสียบปลั๊กไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับหัวปลั๊กไฟนะครับจะเป็นแบบสองขาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กไฟนะครับเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับผมว่าร้อนไวหรือเปล่านะครับ ซึ่งความร้อนนะครับเราสามารถเลือกได้สองระดับนะครับจะมีระดับที่หนึ่งกับระดับที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะปรับไปที่ระดับที่สองเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะร้อนเร็วหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ไฟสีแดงก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองเติมน้ำเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำไปหมดขวดเลยนะครับหกร้อยมิลลิลิตรนะครับ ปิดฝาหม้อไว้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วสองนาทีนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มขึ้นไอน้ำแล้วนะครับน้ำเดือดปุดๆแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาสามนาทีนะครับตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะหลบก่อนหลบก่อน นี่นะครับผม ไอน้ำออกมาเลยนะ น้ำเดือดนะครับร้อนมากแล้วนะตอนนี้โอเคนะครับผมถือว่าร้อนไวนะร้อนไม่นานนะครับผมประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับก็ได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้วนะครับซึ่งหม้อตัวนี้นะครับสามารถทำอาหารได้หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้มตุ๋นนึ่งชาบูซุกี้หุงข้าวก็ได้นะครับเอาไว้อุ่นอาหารก็ได้นะครับทอดไข่ก็ได้นะครับท่านใดสนใจหม้อมินิมอลแบบนี้นะครับสามารถแตะไปดูลิงก์ตะกร้าเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับร้อนมากๆเลยนะครับขอตัวเอาหม้อไปล้างก่อนนะครับ